พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว V นะคะ คันนี้เป็นตัวขับ สี่ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กิโลนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัด กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เจ้าของเปลี่ยนโฉม หน้าเป็นปี สิบเก้า ตัวล้อนะคะก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ
นะคะก็จะได้เป็นคอนโซลสีดำตัดด้วยสีส้มอิฐแบบนี้เลยนะคะ มีปุ่ม Engine Start พวงมาลัย Multi Function จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีส้มอิฐแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวของห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เบาะไม่มีรอยขาดรอยย่นแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ที่นั่งสะดวกสบายกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์ด้านหลังมาให้สองตัวแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี มีไฟทับทิมคู่หลังมาให้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ